บ่อบน บ่อบนนั้นเป็นปลานิล 300 โลกะ ถ้าจำบ่ผิดนะครับ ส่วนบ่อข้างล่างนี่เป็นเบญจพรรณครับ ปลาในกับปลายี่สก ถือว่าคนนักครับวันนี้ เดี๋ยวพาไปดูเปลนอนครับ ถ้าปลาไปกินก็เอาเปลไปนอน โอ้โห ยาวเหลือเกิน นี่ยูทูบเบอร์ดังครับ น้าไก่ NK
กระสังครับ
เออ ยอม กลับเจอโล มาแล้วครับ ยี่สกครับ ตัวละ 500 ยี่สกตัวละ 500 ครับ
โอ้ แล้วนะ เบ็ดแผ่นไหน เบ็ดกดชี้นี่
ขวา ขวา ไอ้ก็นึกว่าอยู่ปู๊นนะ เห็นทุ่งแล้วแว๊บๆๆๆ
อันนี้เหรอ ลาบก่อ ลาบ ลาบ ลูกน้องจ้างคืนมาก่อนนี่ สอบบอ